ジャグレ、
เป็นไงบ้างจักรราชไหวเปล่า
しっかりして。
พูดไม่ออกทีเดียว ดีมากจักรราชไม่ตายไปพวกเรากลับอะไร
ジャグレ。
<laughs> กลับ
急いで診療所に運びましょう。
มันสบายดีอะไรเงี้ย เอาไปหาหมอด่วนเลยเนี่ยได้รักษาเขา
あそこなら治療が施せます。
わかった。
เป็นใจแล้วคือคิดว่าเมื่อกี้จะจิ้มจิ้มให้มันหายคืนเลยเหรอจะว่าไป โอเคไม่เนาะ ได้มา 5,000 โอเค ทำไมนี่หมอเนี่ยนี่หมอจริงปะเนี่ย
リハク先生、ジャグレの容体は？
คุณหมอลีฮาคุค่ะเป็นอะไรกับเขาคะนี่เขาเป็นอะไรคะ
このような症状は初めてです。
อาการแบบนี้เพิ่งเคยเห็นมาก่อนเหมือนกันเนี่ย
肉体のどこかを損傷したわけでもなく、五臓にも異常はない。
ไม่มีบาดแผลจากภายในและภายนอก
これは一体。
おそらくは教王の技が原因だ。
คงเป็นวิชาลับเป็นวิชาของเคียวโอคนนั้น
教王が使った技？
วิชาของเคียวโอเหรอคะเขาก็ใช้วิชายุทธเหมือนกันเหรอคะนี่
何かの剣法の技なのですか？
ก็เห็นกันแบบว่าจิ้มหลังมันไป
おそらく。そしてこの剣は目立った外傷もなく、
วิธีการโจมตีของเขาไม่มี
人を破壊する。
รูปแบบของ การจะทำร้ายเลยคล้ายๆกับวิชาของคุณโตชินเคน
似ている。北斗神拳に。だがジャグレに飛行を突かれた形跡はない。
ยังไม่มีหลักฐานว่าเขาไปจิ้มจุดไหนบ้างเนี่ย
これは北斗神拳とはまるで違う。異質の剣だ。
วิชาคงจะต่างกัน
それでは何が原因で
งั้นอะไรทำให้จากกัสเขาเป็นอย่างเงี้ยคะ
ジャグレはここまで？
おそらくは心。
คงเป็น
教王の放った謎の剣は
จิตใจ ร่างทำไมคงเป็นจิตใจเขาที่โดนทำลายในวิชาลับของเขาเนี่ย
精神に深い損傷を与える剣のようです。
ทำลายทางจิต
このままではいずれ精神が崩壊し、
เนี่ย นี่อย่างนี้แบบนี้นะ
廃人か狂人となるでしょう。
เขาคงจะแหลกเป็นเสียงจากภายใน
助ける手段は。
ช่วยเขาได้ไหมนี่หมอจริงจริงบอกก็ตรง
残念ながら私では手の施しようがありません。
ช่วยคงช่วยไม่ได้แล้วใช่ไหม
そんな。
แต่ว่าเป็นแบบทำลายจิตใจใช่ไหมทำลายจิตใจจากด้านใน
ではジャグレがこのまま壊れていくのを黙って見てるしかないのです。
คุณดาเตะซังอันเนี้ยอ๋อเหรอ หมอนี่พาคุณดาเตะเอาเจ๋งดีป่ะ
他に直す手立ては。
もしかしたらあの噂の剣士なら直せるかもしれません。
อาจจะเป็นวิชายุทธที่สามารถช่วยเขาได้
噂の剣士？
あらゆる傷を癒せるという剣士の噂です。
มีข่าวลือว่านะฮะ
何でもその男が触れさえすればどんな病も治せるそうです。
วิชาในการรักษา
現に彼が治療を行った村では
ที่จุดรักษาใช่ไหมอะไรเงี้ย
多くの病人が病を克服し、奇跡の村と呼ばれています。その男の名は
อ๋อให้ไปตามหาโทคิ
何、
มันรักษาให้
まさか時兄さん、
โทคิยังไม่ตายกันเหรอ
生きていたのか。
จริงกันเนี่ย
ご存知なのですか？
รู้จักเขาเหรอคะ
時は
เห็นว่าเขาไปปลูกถั่วเขียว <laughs> แล้วที่ตรงคอ
俺の兄弟子だった男。本来なら俺ではなく、
ตอนเด็กๆพี่ชอบคำเวลาพี่ฟังชื่อโทคิพี่ฟังเป็นถั่วเขียวอะไรอย่างเงี้ย
時が北斗神拳の伝承者になるはずだ。技のキレ、
<laughs> ไม่เกี่ยวแต่พี่คำไม่เฉย
速さ、
ชอบวิชาทั้งลักษณะของเขาความเร็วของเขาเนี่ย
心技体、どれをと非の打ち所のない憲法家だ。
ความแม่นยำทุกอย่างเขาดีมาก
だが
ในระหว่างสงครามเนี่ย
あの最終戦争で
โทคิ
時は核で汚染された灰、
โดนอะไรนะ ได้รับ Ash of Death
死の灰を浴びてしまった。
เนี่ยจากระเบิดนิวเคลียร์เข้าไปมากไป
時が体を張って
เนี่ย เขาสละชีวิตตัวเอง เนี่ย
俺とユリアを死の灰から守ってくれたんだ。
ผู้ช่วยให้ฉันกับยูเลียเนี่ยรอดจาก กำจากรังสีนั่นเหมือนกัน
時は生きてはいたが、不治の病にかかり、
เขารอดแต่ก็ทิ้งให้ร่างกายเขาป่วยลง
伝承者への道を断念した。
เขาก็เลยไปตามหาผู้สืบทอด
今俺がこうして無事でいられるのも、
ที่ฉันยังรอดอยู่ที่นี่ได้นะ
伝承者になれたのも、すべて時の
เพราะว่าเขานี่แหละ
兄さんのおかげだ。
そんなことが。
時は残りわずかな命と北斗神拳を病に苦しむ人々の治療に役立てると言い残し、
อย่าง สุดท้าย เขาใช้อะไรนะช่วยผู้คนมากมาย จะไปตามหาโทคีใช่ไหมเนี่ย
行方知れずになっていたのだが。
รีเซฟยูยะใช่เนาะ
確かにその方ならジャグレを救ってくださるかもしれません。
นั้นได้โปรดช่วยตามหาเขาแล้วเขาน่าจะช่วยจักรรัตน์ได้
しかし今はとある監獄に監禁されているそうです。
เห็นว่าเขาเป็นนักโทษอยู่
何？
นะนี้
なぜ時は閉じ込められている？
ทำไมเขาถึงโดนจับเข้าคุกกับเขาเขาทำอะไรผิด
理由はわかりません。
ไม่รู้เหมือนกัน
彼が村で治療をしているところを突如何者かに襲われ、
จากข่าวลือเห็นว่าเขาโดนจับ
そのまま囚われたそうです。
ตอนที่กำลังรักษาอาการป่วยของเขา
ならば、その監獄の場所さえ分かれば、
ต้องรู้เขาอยู่ที่ไหน
時を解放できるはず。
จะไปช่วยเขาเองโอเค
それは容易ではございませんぞ。
คงไม่ง่ายหรอก
どういうことだ？
หมายความว่าไงครับ
その男は今、
โทคิโดยจับไป
あのカサンドラに収容されているのです。
โดย คาซันดรา
何ですって、
คาซันดรางั้นเหรอคะ
カサンドラ。
ชื่อฟังดูน่ารักดีเนาะ
カサンドラとは？
ใครคือคาซันดราอยากรู้มาก
一度収容されたが最後、
นะคุกแห่งความตาย
二度と生きて出ることができない
ใครที่เข้าไปจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย
死の監獄と聞いています。
ไม่การ์ตูนโชเนนมากขอบอกจริง
そして
หมอที่ล้างตูดตัวเองได้นะ <laughs> บอกตรงอยากรู้มาก
そのカサンドラを統治するのが獄長ウィグル。
คาซันดราเป็นผู้คุมนักโทษเนี่ย
奴を倒さない限り時に会うことは不可能でしょう。
ถ้าอยากจะช่วยโทคีแล้วก็คงจะลำบาก โอเคถามจริงหมอนี่ล้างตูดตัวเองได้ปะถามจริงบอกตรง
ならば俺が
เนี่ยจะพา
ジャグレを時の元まで連れて行こ
จักรรัตไปหาโทคีดีกว่าถ้างั้นเนี่ย
なんと。
นันโต
ジャグレのためにカサンドラに挑むというのですね。
ไม่ว่าเธอจะไปหาคาซันดรากับจักรรัตงั้นเหรอคะใช่
う。ああ。
わかりました。
เข้าใจแล้วค่ะ
すべてはケンシロウさんに託します。
ฉันหวังพึ่งคุณเลยนะคะคุณเคนชิโร่
私はエデンの統治者として
ในฐานะของผู้นำแห่งเมืองเอเดน
今この町を離れるわけにはいきません。
จะไปด้วยไม่ได้
分かっている。
ジャグレを
ก็มึงต่อยเตะก็ไม่โดนสู้ใครไม่ได้ก็อย่าไปเลยอยู่นี่แหละนะ
どうかお願いします。そしてあなたが無事に戻ってきてくれたら、
รอให้คุณกลับมาค่ะ
今まで話せなかった真実を話します。
真実。
ความจริง
ユリア様のことです。
จะบอกเรื่องยูเลียให้ฟัง
ユリアのことだと
นะนี่รู้เรื่องเธอแล้วเหรอ
何か知っているのか？
彼女が今どこで何をしているのか、
จะบอกว่าเธออยู่ที่ไหนทุกอย่างเลยที่ฉันรู้
私の知っているすべてをお話しします。
คือเราต้องช่วยจักรรัตก่อนคือน้องถึงจะบอกเราว่างั้น
あなたが本当にジャグレを助けてくれるのは、
ถ้าคุณช่วยจักรรัตได้แล้วก็นะ
私は
ก็จะเชื่อใจคุณ
あなたを信じます。
จะบอกเรื่องทุกอย่างให้คุณเอง
それでもいいですか？
ข้อการตกลงนะ
ならば私も同行いたしましょう。
ขอฉันไปด้วยได้ไหม
微力ながら
จะดีอะลูก
カサンドラまでの道中、
ก็โอเคนะกล้ามนี่แต่โอเคช่างมันเถอะเนี่ย
患者の容体は私が見ますので。
แล้วคอยดูแลจักรรัตได้
頼む。
ฝากนะจัดไป
そうとなれば、まず車が必要になります。
คุณต้องการรถ ขับรถด้วย
距離もありますし、
อยู่ไม่ไกล
ジャグレを抱えての移動には無理があります。
อันไกลมาก จะเดินไปจะแบกไปคงลำบาก
しかし、車は強王軍の襲撃で全て壊されてしまいました。
รถทั้งหมดถูกทำลาย
まずは車を修理する必要があります。
ต้องซ่อมสักอันหนึ่งขึ้นมา
分かった。俺も協力しよう。
โอเคได้ What the fuck คุณดาเตะซังอยากรู้มากว่าคุณหมอ ยังมีเสียงไอ้จักรโอเคหมอแกต้องสังเกตไหมหมอแกจะเกือบจะยืนทีโพสแล้วเพราะกล้ามแขนแกใหญ่มากอะเนาะเข้าใจไหมอะไรเงี้ย วัดรู้จักคุณเหรอเอ้า สวัสดีครับ
お前はバット。
แบทโต
へへ、やっぱりケンだ。
มาด้วย
探したぜ。
นายจริงด้วยว่าแล้วเชียวเนี่ยแบทเคนชิโร่ไซคิกเนี่ย
バット、なぜここにいる？
อะไรที่นี่บัตเข้ามาได้ไงเนี่ยบัต
ケンとサザンクロスの手前で別れてから
ก็เราที่เราแยกกันตอนที่อยู่เซาเซนคลอสอ่ะ
いろいろあったんだよ。車は壊れるし、
รถก็พังพอดีเลย
奴隷商人に捕まって売り飛ばされそうになるし、
แล้วก็ถูกจับไปขายทาสอยู่ตั้งนานเนี่ย
その奴隷商人どもは強王軍とかいう連中にぶっ殺されるし。
เกือบโดนขายแล้วอยู่ดีพวก Army of Ruin ก็มาฆ่าพวกมันหมดเลย
強王軍だと。
Army of Ruin กันเหรอ
ああ、そうさ。俺も強王軍に殺されそうになって逃げてきたんだよ。
เกือบฆ่าฉันด้วยเนี่ย ฉันก็แอบหนีมาทันเกือบเลย
本当に危なかったんだぜ。で、強王軍の後をこっそりついていったら、この町にたどり着いて、
ก็เลยแอบตามมาเห็นประตูระเบิด
豪快に門がぶっ壊れてたから忍び込んだんだよ。
ก็เลยแอบเข้ามาได้เหมือนกัน มึงนี่แอบเป็นอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย โอเค
町の情報を集めてたら、ケンシロウって名前が出てきてびっくりさ。
ไม่อยากเชื่อเลยได้ยินชื่อนายโผล่ขึ้นมาก็เลยมาตามหาดู
そうか。
งั้นเหรอ
ケンこそなんでこの町にいるんだよ。
แล้วตอนนี้เนี่ยเคน ก็เรื่อยๆแบบว่านี่หน่อย
ケン、だんまりはなしだぜ。
you know นี่หน่อย เคนอย่างเงียบดิเคน
俺にできることがあったら協力するよ。
เดี๋ยวจะช่วยแล้วก็ได้มือเนี่ย
なぜ俺に協力したがる？
ทำไมกูต้องให้มึงช่วยด้วยถามจริง
そりゃあさ、
เนี่ย
剣の強さがあればなんかお得なことがありそうだし、
อ๋อเผื่อแบบเจรจาจะได้คุยให้เนี่ยกูคุยเก่งขอบอกเนี่ย
俺は剣より交渉とかはうまいと思って。街で暮らすつもりなら特に俺は役に立つと思うぜ。ここは持ちつ持たれつで前みたいに頼むよ。
มาเป็นลูกน้องกูจนได้นี่ <laughs> แบทหรือบอยดีแบทแล้วกันน้องไอ้แบทนั่นแหละ ญี่ปุ่นก็ชื่อแบทเนี่ยจะว่าไปพี่เพิ่งรู้เนี่ยเพราะพี่จำไม่ได้
この町にユリアさんがいるかもしれなくて、今はエデンの衛兵隊長を救うために
<laughs> ทุกอย่างให้จบ นะ มาตามหายูเลีย
車を修理しようとしてる
จะซ่อมรถด้วยเพื่อช่วยกัปตันยามนะ
か。へへ、やっぱり俺の出番だな。このバット様に任せとけ。
งั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
バット、
จัดการอะไรแบท
何をする気だ。
ทำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
車を作るんだよ。
เนี่ย ก็จะทำรถใช่ไหม
この街なら車を修理するよりも
เนี่ย ในเมืองเนี่ยมีชิ้นส่วนรถเยอะแยะเลยนะซ่อมก็เสร็จออกเพราะมันเก่ง
作った方が手っ取り早いぜ。
sub story 1โอเค เพราะมันเก่งด้านการอันนั้นใช่ไหมทำเครื่องจักรใช่ไหมอะไรเงี้ย
作れるのか。
ああ、正確には組み立てるって意味だけどな。
<coughs> แค่เอาชิ้นส่วนมารวมกัน
俺が自分の車を手に入れようとして集めた情報なんだけどさ、この町には車のパーツを売ってる場所がたくさんあるんだ。
ก็จะทราบจะทำรถ
そのパーツを集めれば
ที่ในเมืองนี้แหละ
車の1台や2台は簡単に組み立てられると思うんだよ。
ทำสักคันสองคันน่าจะสบายมาก กล้ามโตด้วยใช่ถูกต้อง รถอยู่ไหนอะอยู่นี่
おい。
ทางนี้ครับ
お
ว้าวเนี่ยนั่นมัน ก็มีทั้งตัวรถทั้ง engine เนี่ยมีท่อไอส่งท่อไอเสียเนี่ย
お
いや。
คือนี่ชอบรถจังเลยเนาะ ใช่ครับชอบครับเนี่ย ก็จะว่าจะซ่อมให้บ้างกันใช่ไหมคือรถมันครบแต่ว่ามันไม่ได้อันนั้นมากใช่ไหมยังแบบไม่สมบูรณ์มากแต่ก็จะขับได้แต่ก็เคยขับมันอยู่ตลอดนะพยายามซ่อมแล้วแต่ยังว่าการซ่อมมันเปลืองสำหรับฉันที่เป็นแค่มือสมัคร
ああ。
わかった。
เล่น จัดไปเดี๋ยวกูทำเอง
おお。
โอ้ดีเลยเนี่ยซ่อมได้ใช่ไหมหนู เนี่ยต้องมีชิ้นส่วนก่อน นี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเคนชิโร่เลยเคนชิโร่แค่ตามมันเคนจะได้รถเมื่อไหร่เคนชิโร่เคนชิโร่ ถ้าเกิดว่าเธอซ่อมได้แล้วก็เอาให้เธอเลยก็แล้วกัน
なんだって？
จริงเหรอ แน่นอนเนี่ยไม่รู้ก็ไม่คิดว่าจะออกจากที่นี่อีกแล้วจะไปจากที่นี่หรอกอะไรเงี้ยก็เลยเอารถให้คนอื่นดีกว่าใช่ไหมอะไรเงี้ย นะ รู้สึกแย่ที่ได้มาที่คอมฟรีๆ
うーん。
ใจดีเนาะคนเราแถวนี้ดีจังเลยฮะเป็นอะไรนะพุทธอโพคาลิปติกบีจีตื่นแล้ว
お
ช่วงนี้เจอปัญหากับลูกค้าเอางี้ดีกว่าเป็นการตอบแทนช่วงนี้เจอปัญหากับลูกค้าอะไรเงี้ย นะ
ああ。
เลยต้องการคนที่แบบมาช่วยเป็นเบราว์เซอร์ให้ว่างั้นใช่ไหมโอเค นะ
わかった。
ได้เลย นะ
えい。
นั่นไงมาแล้ววิลเลนเอ <laughs> ชื่อแม่งบอกเป๊ะมากแล้วดูทรงผมแต่ละคนแต่ละคนซะก่อนเนี่ย นี่ไงไอ้พวกนี้ไงมันมาแล้วเนี่ยมันมาหาเรื่องบาร์กูเนี่ยมาแล้วเนี่ยมันมาตรงเวลามากเนี่ย เราจะสู้กับมันหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยใจเย็นๆเนี่ยคุยกันดีๆก่อน เฮ้ยคนอย่างกูไม่เคยคุยกูชื่อวิลเลนบีเว้ยกูเป็นตัวร้ายอนำเป็นตัวประกอบบีกูไม่คุยเว้ย อาเคนจะจัดการเลยอ้าวหน้าที่กูเหรอเนี่ย <laughs> เอาหน้าที่กูเหรอ
うん。
โอเคได้แกเป็นใครวะเนี่ย รีบไปซักไม่งั้นถ้าไม่อยากตายเนี่ย ว่าอะไรวะเนี่ย เข้ามาได้ไงเนี่ยอยู่นอกเมืองมันคนเลยมันเข้ามาในเมืองได้ไงถามจริงนะว่าเมืองนี้มีแต่คนดีไง ไม่ได้ฆ่าคนในเมืองนี้มานานแล้วอยากลองฆ่าสักคนนะเริ่มรำคาญแล้วเนี่ย ไม่เข้าใจเลยเนี่ยที่แกต้องตายที่นี่เนี่ย มาเหมือนเดิมต้องได้ต่อยกันจนได้ ไม่เอามาจากไหนมาทั้งดาบทั้งมีดแล้วทำไมไอ้ จักรรัฐมันไม่ได้ตรวจค้นคนแถวนี้เวลาจะว่าไป แป๊บ ตตูนบล็อกทันวะ กระซวก ไอ้ซับปั๊บ โชพี่ลืมจังหวะหมดแล้ว โอเค อย่ากดก่อนใช่ไหม ระดับบีจีกำลังต่อยคนอยู่ อัตท่า แป้มโอเค แล้วล่ะคือพี่ลืมวิธีการเล่นหมด <laughs> โอ้ยบิจี้ตื่นแล้วให้ตายเถอะ มานี่เร็วบิจี้ คือแบบคือเขาเรียกคือเหมือนกับพวกนี้มันเลี้ยงเหมือนกับว่าเคนแค่ต่อยพวกนี้สลบไปจริงป่ะจริงแล้วเคนนี่แม่งฆ่าคนเลยนะขอบอกจริงฆ่าคนเลยนะขอบอกจริงแล้วไม่ได้ฆ่าธรรมดาเลยคือฆ่าอีกฝ่ายตัวแตกเลยนึกภาพดิน้องจริงป่ะ ขึ้นมา บิจี้ขึ้นมา งั้นคอรถแล้วกันคิดว่าได้เลย ขอบคุณมากลูกปู่เนี่ยทีนี้ก็ต้องการล้อเบรกกับถังน้ำมันแล้วก็น้ำมันเนี่ย โอเค ต้องไปเอาจากไหนดีเนาะ แต่ยังฟุตนินจาใช่น้องงั้นกลับไปร้านจังช็อปเตอร์เคนครับขอบคุณครับ มาแล้วไปแค่นี้วนไปวนมาแค่นี้ พี่จีเนาะ พี่จีมันรู้ว่าเวลา live stream มันต้องมาปวดทุกทีใช่ กลับมาแล้วเนี่ย ดีเลยนะมีชิ้นส่วนให้พอดีเป๊ะเลยเจ๋งเลยขอบคุณมากเนี่ย ฮะ เดี๋ยวต้องจ่ายนะอย่าลืม
ああ。
ไม่มีปัญหาใช่ไหมเคนฮะกูต้องจ่ายเนี่ย
の。
おう。
ทำไมกูต้องทำไมอย่าบอกนะว่านี่เป็นอะไรนะไอ้นี่มันเป็นส่วนหนึ่งของอะไรนะไอ้อะไร Pocket Circuit อะไรหรือเปล่า10,000โอ้โหไม่พอพี่
ああ。
เนี่ยไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นเนี่ยโทษทีไอ้หนูนะธุรกิจต้องทำเนี่ยกลับมาตอนที่มีตังค์กันแล้วกัน ไปกันเถอะเคนไอ้เนี่ย ใช่ไหมอันนี้มันคือ Pocket Circuit อะไรเงี้ยพี่ว่าใช่ไหมแบบว่าเป็นกึ่งกึ่ง Pocket Circuit มันจะ Pocket Circuit อีกแบบหนึ่งซื้อแล้วแต่งรถใช่ไหมอะไรเงี้ยต้องมีไปขับแบบ Pocket Circuit ใช่ไหมเนี่ย คุณนี่เองเคนชิโร่ใช่ไหม
おい。
ครับเนี่ยดีว่าคุณเจอปัญหาเนี่ยอย่าพูดอย่างนั้นเลยครับเนี่ย ตอนนี้ประตูพวกประตูรั้วเราพัง ประตูเราพังแล้วเนี่ยก็เลยมีคนแอบเข้ามาเยอะเลยเนี่ย แล้วอย่างหนึ่งกัปตันจากัตก็ไม่อยู่ด้วยเนี่ยเราเลยทำเต็มที่เพื่อจะให้ทุกอย่างอยู่อย่างสงบสุขเนี่ย โอเค
おお。
งั้นก็ perfect เลยหมายไฟว่าไงเนี่ยก็รู้จักคนที่ว่าเขาสามารถมีวิชาในการรักษา กัปตันของพวกนายได้เนี่ยแต่เราต้องการรถเพื่อจะนำทางเข้าไปเนี่ยคนที่จะรักษากัปตันเงินเหรอเนี่ย แต่จะว่ารถที่อีเดนถูกทำลายหมดแล้วอ่ะ
ああ。
ก็ใช่นะเราอยากจะทำใหม่อีกสักคันหนึ่งปัญหาคือเราต้องการตังค์มาขอตังค์ยามนี่ให้ตายมันเลวใช่ไหมเลยเนี่ย
うん。
อยากช่วยอะไรเงี้ย เนี่ยให้เราช่วยก็ได้
いや。
นั่นแหละจะได้ช่วยกัปตันด้วยไง แต่เคนชิโร่ครับคุณต้องเข้าใจครับว่าที่ผมจะพูดต่อจากนี้ครับว่าไงครับ คุณจะช่วยเราสู้พวก Army of Ruin ก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเชื่อใจคุณนะครับอย่าลืม ยังไงอย่างนั้นน่ะก็ยังว่าเคนชิโร่เขาเคยเป็นนักโทษมาก่อนอะไรเงี้ยเลยไม่อยากจะเชื่อใจคนที่เคยติดคุกมาก่อนอะไรเงี้ย แหม
お。
งั้นเอางี้แม่บอกว่าพวกเรายินดีช่วยปกป้องเมืองแลกกับเงิน ปกป้องเมืองกันเหรอ เนี่ย เคนชิโร่จะจัดการพวกโจรออกจากเมืองนี้เองนะน่าจะเหมาะสมใช่คุ้มใช่ไหม นะก็จริงเดี๋ยวจะไปบอกรองหัวหน้าให้โอเคจัดไป ก็เป็นการเปิดอ๋อจริงก็ make sense อย่างหนึ่งที่ว่าทำไมพวกโจรถึงเข้ามาได้เพราะอย่างว่าก็อย่างว่ากำแพงมันพังจริงไหมอะไรเงี้ยก็ make sense จริงไหมอะไรเงี้ยก็ make sense ขึ้นโอเคได้อยู่ นะแต่ว่าแปลกคือโจรทุกคนแม่งทำทรง mohawk มันไม่มีใครรู้ตัวว่ามัน mohawk นี่มันโจรแน่นอนอะไรเงี้ยนะ
け
ให้ไปช่วยคนทั่วตามเมืองนะเพื่อแลกกับเงินกันแล้วกันงั้นจัดไปเคน ครับ ยากุซ่าประจำถิ่นก็ประมาณชินจิโร่เป็นยากุซ่าประจำถิ่นไปใช่
あの。
ก็พร้อมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
うん。
คนที่จะไปอะไรนะให้ไปที่ Collect Reward โอเค
なんだって？
はい。
ไปจัดการเอง โอเค รถน้ำมันมาชนก็เลยพังใช่ มันเพลงขึ้น อ๋อ
逃がさないから。
โอเค lowlife นะ พวกตังอีกแล้วนะพวกมนุษย์สื่อเหลืองอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอส เอสตบชาด ตบชาด มันมีอะไรนะมันมีให้กดอะไรนะ ต่อยแล้วเคาน์เตอร์พี่จำได้แล้ว air combo ใช่ กัดแต่พี่ลืมวิธีเอาโอเค เอส เรามีกดสามเหลี่ยมสองครั้งใช่ใช่ air combo โอเคโอเคโอเคมาแล้ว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 อ้าว fuck ให้กูได้จำท่าก่อนดิกูจำไม่ได้ เอส โอเคเอาโอเคอย่าชาร์จนานศัตรูมันเคาน์เตอร์ได้ แน่ จิ้มมา เอา อย่าบล็อกดิวะเฮ้ย ศัตรูแม่งบล็อกเป็น ศัตรูแม่งยกบล็อกเป็นยากุซ่าซีโร่เลยนะแหม ทุ่ม โอเค ศัตรูแม่งบล็อกเป็นยากุซ่าคีบามิเลยนะแหม ไม่ตายแต่พวกนี้โอเคโอเค ปึ้ม มา มันกดสามเหลี่ยมก่อนไม่ได้คือเราต้องต่อยเสร็จก่อนแล้วค่อยกดสามเหลี่ยมใช่ โอ้ air combo
百裂拳。
แน่
お前はもう死んでる。
เจ้าจะตายไปแล้วท่านเนี่ย ไม่มี finisher แบบศัตรูล้มเนาะ โอเคโอเคเริ่มมาแล้วคือพอเราอัพพอเมื่อคราวก่อนเราอัพเกรดไอ้ skill ที่ว่าเราเตะสามเหลี่ยมได้สองครั้งจะ air combo ใช่ป่ะ เดี๋ยวสู้ได้ขอบคุณมากที่ช่วยแล้วกันนะเอาไอเดียไปตามสัญญานะ12,000เย็ดดี เยอะมากเนี่ยสำเร็จแล้วเคนกลับไปซื้อของที่ junk shop กันดีกว่าโอเค ไปงั้นเราไปขับกันหน่อยดีกว่าโอเค เย่ sub story หนึ่งนี่เพิ่งอันแรกเนาะดีกว่าเดี๋ยวมีเยอะเนาะ destiny point 5,000โอเค นั่งทำ side quest ยาวๆฟาร์มเนี่ย ดีไม่มีอะไรนะลาโอ everywhere
の。
Test ride อ่ะก็จะได้ซ้อมว่ามันขับยังไงนี่ต้องขับจริงปะเนี่ย นี่ต้องขับจริงหรือไงเนี่ยจะว่าไป ส้มตำมาแล้วเนาะใช่บีจีตำส้มตำอีกแล้ว ต้องขับจริงใช่ไหมหรือว่าจะเหมือนกับเป็นมินิเกมขับหรือเป็นขับจริงๆ ที่กำลังคิดว่ามันจะเป็นมาริโอคาร์ท จาคีพี่เบ
の。
เยดเด้ขับจริงด้วยเนี่ย กด R1 ไปข้างหน้า L2 ไปข้างหลังกด L steer มีเพลงประกอบมีเพลงด้วย
おお。
ออกูดเนี่ย มี boost ด้วยลองดูกดสี่เหลี่ยมเพื่อ boost boost speed แต่ลด durability ระวัง overheat engine โอเค โอเค Mad Max เนี่ย ก็ยังว่า wasteland มันช่างกว้างใหญ่นะ โอเค คือมันเป็นมันยังอันนี้เนี่ยคือโอเคมันเป็นขับรถที่ดีเนาะแต่จะว่าคือมันแปลกๆตรงที่ว่าอะไรนะ มันเป็นฟิสิกส์ขับรถมันดูแย่มากเข้าใจเมื่อเทียบกับเกมขับรถแบบว่าอย่าง Mad Max อะไรจริงๆของมันอะใช่ไหมอะไรเงี้ย ได้ยินเสียงเหมือนใครบางคน โอ้ ว้าว โอ้โหเอากลับไป <laughs> อีหยังวะ What the fuck What the fuck มีระเบิดด้วย แน่ ว้า <laughs> เจ๋งดีว่ะ <laughs> Mad Max 90% ใช่ใช่คือขับรถเริ่มขับรถมันจะแปลกๆมันเหมือนกับมันแข็งๆอะเนาะมันไม่มีฟิสิกส์ขับรถมันแปลกๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรพี่ว่าจริงไหมอะไรเงี้ย เขาทำมาดีอยู่เหมือนกันพี่ว่าไม่ได้เลวร้ายมาก แต่ดาบบิจี้ขี้จะไปเหรอ มา สปายไปบินเลยแล้ว ไปบิน วิ่ง ปึ้ม Holy shit นี่พี่ นี่เราเทพงั้นเลยเหรอจะไปต่อยศัตรู2ทีตายพี่จี้กลับมานอนต่อได้ไหม อย่าออกไปได้เปล่า อันตรายนะจะพาเด็กมาด้วยเอาพากลับไปแล้วกัน